ผมได้มีโอกาสได้ติดตามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านตรีนุชเทียนทอง ลงพื้นที่ในการ ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่ เราก็พบว่า ในพื้นที่นี้ในการลงพื้นที่คราวนี้ท่านรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของ การมีอาชีพการมีงานทำ ของนักเรียนกลุ่มด้อยโอกาส ก็เราก็พบว่าที่จังหวัดกระบี่นั้น นะครับมีนักเรียนที่จบชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็เรียนต่อชั้นม.1 ถึงม.3 แล้วไม่เรียนต่อ ในอาชีวะแล้วก็ไม่เรียนต่อในสายสามัญ อยู่เป็นจำนวนหนึ่งซึ่งก็เป็นภาพที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นทั่วไปในประเทศไทยเรา ในรายการที่ลงไปครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายให้กับทาง ส่วนหน่วยงาน ในระดับ ภูมิภาคและก็ในระดับส่วนกลางว่าทำอย่างไร เราจึงจะร่วมมือกันของทุกแท่ง ในการที่จะนำเด็กเหล่านี้นะที่ด้อยโอกาสหรือขาดโอกาสเหล่านี้ ให้เขาได้เรียนรู้และมีงานทำมีอาชีพที่ดีขึ้นกว่าภาวะปกติที่เขาควรจะเป็นอยู่ ซึ่งผมคิดว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกเขตพื้นที่ ควรจะ นำไปเป็นแนวทางในการที่จะส่งเสริมสนับสนุน ในกลุ่มเด็กด้อยโอกาสทั้งหลายให้เขามีงานทำ ถ้าเขามีงานทำเขาก็จะเป็นคนหลุดพ้นจากความยากจน ซึ่ง ในการไปลงกระบี่ครั้งนี้นะครับก็ได้เห็นสภาพของเด็กทั้งกลุ่มด้อยโอกาสและกลุ่มพิการ ที่ยังมีสภาพที่ต้องได้รับการดูแลทางด้านการจัดการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากก็ขอ เชิญชวนให้ท่านผู้บริหารโรงเรียนคณะครูเรานะครับ ได้ สำรวจตรวจสอบว่ามีเด็กที่อยู่ในความดูแลของท่านนะมีใครบ้างที่เขา จบม.3 แล้วนะครับไม่เรียนต่อ ทำยังไงเขาจะได้มาเรียนต่อในทั้งในหลักสูตรระยะสั้น ของกศน.หรือจะหลักสูตร กับอาชีวศึกษา ซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่น้องๆนักเรียนจะได้รับโอกาสตรงนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่1และประเด็นที่2ก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมโรงเรียน ประถม1โรงคือโรงเรียน คลองม่วงนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเดิมเนี่ยนะครับเคยเป็นโรงเรียนเล็ก มีนักเรียนอยู่ประมาณสัก80 คน แต่ด้วยศักยภาพการบริหารจัดการ แบบมีส่วนร่วม และมีภาวะผู้นำ ในการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยตาม แนวทางของในหลวงเนี่ยนะครับโรงเรียนแห่งนี้ ก็สามารถที่จะ ยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นที่น่าพอใจของชุมชนและให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมจนขณะนี้มีนักเรียนเกือบ300คน ซึ่งผมคิดว่าถ้าโรงเรียนคุณภาพ ทุกโรงเรียนทุกแห่งเนี่ยได้สร้างคุณภาพนะครับในลักษณะเช่นนี้ ผมก็เชื่อแน่ว่าเราจะได้รับการยอมรับนะครับจาก ชุมชน อาจจะได้การยอมรับจากนักเรียนในการที่จะส่งเสริมต่อยอดให้เขามีคุณภาพ ก็อยากจะให้ท่าน ทั้งหลายเนี่ยได้เอาโรงเรียนนี้นะครับเป็นต้นแบบซึ่งผมคิดว่าในระยะเวลาที่ไปลงระยะสั้นๆเนี่ย ก็เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าอันที่หนึ่งเนี่ย ความเป็นผู้นำความเอาจริงเอาจังของผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะยกระดับคุณภาพได้อย่างแท้จริงจริงๆก็ขอถือโอกาสนี้ชื่นชม ในการ ดำเนินการของท่านผู้อำนวยการสายันดำดีนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนซึ่งเพิ่งบรรจุใหม่นะครับ ได้3 ปีแต่ขับเคลื่อนโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ก็ขอ และอาจจะมีโรงเรียนลักษณะแบบนี้อยู่ทั่วไปในประเทศไทยเราผมคิดว่ามีอีกหลายโรง นะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการ หรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ได้พัฒนาโรงเรียนดีๆอย่างนี้แล้วอยากจะให้สพฐได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมหรือนำมาเสนอในรายการพุธเช้าทางสพฐก็ยินดีที่จะ ติดตามและก็ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ